โอ้นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
พี่น้อง พริกซูจิ กับหอยนางรมครับ นี่พริกผงพริกเผานี่บ่นี่ เสพยังมีผักนำบ่นี่ มาครับพี่น้องครับกินหอยครับ ย่างคนย่างไอ้สดนี่หอยยังหมูนี่หอยคลาง
เอาข้าวมันขั้นยังเลย
มันคลาง แล้วเนี่ย
โอ้
คือมันดำเลยหรอวะ
สุกแล้วได้สุกแล้ว
คือหอยมันดำเว้ย
โอ้ดำเลือด
มันขี่เพียหอยวะเนี่ย
เลือดเลือดเลือดได้เนี่ย เดี๋ยว ชิมนะ สวัสดีครับผมแบตโรเตี้ยครับ
ยอด
แหมสิแกงไงดี เฮ้ยมันแกอะไรอยู่เนี่ย โอ้หอมแล้ว
เอาทิ้งไหนเนี่ย
เดี๋ยวเอาว่างไปก่อนเดี๋ยวเอาขยะมาใส่
เอาว่างไหนว่างไหนบ่
เอาว่างพี่ เดี๋ยวมาขยะมาใส่
น้ำมันมันขึ้นเลย
เดี๋ยวเอามาใส่ เฮ้ยมันแกะง่ายอยู่ด้วยกัน โอ้มันหอมว่ะมันหอมกว่าลวกแล้วเนี่ย
มา
พี่น้องครับผม โซกล่องนะโซกล่องนะโซกล่องนะ
ครับ
ระดับหนึ่ง เราตรงต่ำไม่ใช่แล้ว แซ่บเลย แซ่บเลยวะ
ตัวนึงอีกตัวนึง ตัวนี้ตัวนี้ได้ นี่ครับ หอยไงครับหอยไง หอย คนเฒ่าเลยครับ มีหมอยน้ำ หมอยเส้นบางเงาเลยผมเอาออกไปได้ครับ แตงกับมีพี่น้อง แตง แตงกระแทบ แตงอิสราเอลครับ ส่งมา หน่วยนะอีกหน่วยหน่วยหน่วย
ไม่เอาไปเหรียญมาใส่วะ ฮะ เอาไปเหรียญไหม
ไม่เอา
เสียงไม่เข้าเลย
ครับ
เสียงมันก็ไม่ชัดเลย
ชัดอยู่ อืม อืม มา อืม นาวมาอย่างบักนาวนี่
เห็นแก้มเนี่ยตัดเล่น
อืม คุณหอยนางรมได้พี่น้อง
ตักเอาเลยหอยทอดใส่เลย
เอาเรียบร้อยเอาตัวหนึ่งเด้อหอยนางรมเด้อ
ตักกิโลกิโลตักกิโล
ตัวหนึ่ง
นี่มันไม่
มีน้ำจิ้มพริกแมงดาครับ เจ็บบ่ นี่ อืม แบบ กรอบครับ กระดองหัก อ่ะนะครับ กินก่อนเท่าไหร่แล้วน้อง แล้วก็ฝากติดตามไปเด้อ ช่องกรปันสุขครับแล้วก็แบทโรเตียนะครับ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ดีครับผม